ส่วนในข้างหน้านี้เรียกว่าโน้ตบุ๊กโคตรอนุรักษ์นิยมของฝั่งญี่ปุ่นเลยครับ Panasonic จ้ะ นี่ ความแบบอนุรักษ์นิยมของญี่ปุ่นคืออะไร touchpad วงกลม มีใครจำได้ไหม ใครทันไหม touchpad วงกลมแบบเนี้ย แล้วก็ปุ่มคีย์บอร์ดนี่คือแบบไอ้นี่เลยอ่ะ คีย์บอร์ดกับโน้ตบุ๊กราคาประหยัดเมื่อก่อน เออ เราจำได้เลยอ่ะ นี่แล้วมีหลายโมเดลด้วยนะ ทรงแบบคลาสสิกจัดจัดเลย แต่เห็นอย่างนี้นะ เออ สเปคเขาก็อัปเดตใหม่นะ ดูดิ เนี่ย ขอโทษนะ อาจจะไม่ได้เห็นชัดเท่าไหร่ ตรงข้างๆ ข้างๆ ตรงนี้เป็นพอร์ต Thunderbolt ด้วยนะ เออ แล้ว CPU เป็น Intel Core Ultra ด้วย แต่เป็นโลโก้ Ultra Series 1นะครับ
Nice.
ก็เรียกว่าครบเครื่องอยู่เหมือนกัน แปลกดี คือไอตัวเนี้ย คือถ้าแบบคุณเป็นโน้ตบุ๊กสายอนุรักษ์นิยมญี่ปุ่นนี่คือแบบนี่เลย สีโคตรเท่ แล้วความที่แบบ เออ อนุรักษ์นิยม นี่ครับ เขาเอาแบตเตอรี่ออกมาโชว์เลยว่า เออ อยู่แบตเตอรี่จะหมดใช่ไหม เอาแบตเตอรี่เสริมไปสิ ใส่กระเป๋าไป มีสองลูก เวลาแบตจะหมดแล้ว อ๋อ แบตลูกที่หนึ่งหมด ถอดออก ถอดออก เอาอันสำรองใส่ ใช้แล้วชาร์จ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็สลับชาร์จกันไปเอง หรือจะเปลี่ยนเวลาแบบแบตเสื่อมอะไรอย่างงี้ก็ได้ว่าเข้าท่าว่ะ ตลกดีแต่ก็เจ๋ง ข้างหน้านี่อะไรเนี่ย หูฟัง ปุ่มเปิดเครื่อง เออโหดูดิ พอร์ต VGA พอร์ต VGA ยังมีอยู่เลย เออ อันนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะ แต่อยากให้เห็นเห็นกันหน่อย ก็บอก นี้เป็น Thunderbolt เป็น USB Type A ก็คือพอร์ตนี้ให้ใช้ครบอยู่ ก็จัดว่าเฟี้ยวอยู่ แต่มันก็แบบโหดีไซน์โคตรคลาสสิก